อืมปีกุลบุญโต ปีหมูดีชวนมาสร้างบารมีจ้ะ อืม ไม่ใช่หมูบ้านะจ๊ะ ปีหมูดี จะบ้าหรือไม่บ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับปีอะไร ขึ้นอยู่กับคน อยากจะให้โลกนี้เป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้น เราก็ทำอย่างนั้นโลกแล้วแต่เราละจ้ะ วันนี้เป็นวันพระแรมแปดค่ำเดือนสาม โอ้โหนี่ชื่นใจอย่างนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชัยภูมิ พอวันพระท่านพาข้าราชการเข้า ชื่นใจมากเลย เป็นปกติของท่านนะ เป็นปกติ ท่านทำมาเนิ่นนานแล้ว ไม่ใช่ไปทำในตอนที่เราไปถ่ายทำ เราไปถ่ายทำเพราะว่าเราได้ยินกิตติศัพท์ อันดีงามในเรื่องลือ มาโอ้ท่านเป็นผู้ว่า ซี อี โอ จริง ที่เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลก เราควรจะมานำเหนอ ให้ชาวโลกได้ดู เพราะโลกน่ะขาดแคลนตัวอย่างดีๆให้ดูมานานแล้ว ใครจะไปนึกถึงว่า ถ้าเป็นถึงพ่อเมืองนี้ ภารกิจก็ตั้งเยอะแยะ แต่ท่านกลับให้ความสำคัญของวันพระ เพราะท่านเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธมามกะ ไปนั้นนี่ถ้าวันพระแล้วก็เข้าวัด แล้วไม่เข้าไปตามลำพัง เกี่ยวก้อยชวนเทพธิดาเข้าไปด้วย สองเราต้องเป็นคู่บุญคู่บารมีกันอืม วิมานเราจะได้อยู่ติดกัน เราจะได้ไปตัดสินใจที่รวมวิมาน เพื่อเราจะได้อยู่วิมานเดียวกัน แล้วก็ไม่แค่นั้นนะ ยังชวนข้าราชการ ผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานทุกคน เข้าวัดฟังธรรมด้วย และฟังธรรมท่านก็ฟังด้วยความเคารพ นี่ฟังเคารพไม่ได้มีความคิดเลยว่าพระอนาเทศอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่อง ท่านตั้งใจฟังให้รู้เรื่อง ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แม้บทสั้นๆเพียงบทเดียว ฟังแล้ว เกิดประโยชน์ ในการที่จะทำให้เราละชั่วทำความดีทำใจผ่องใสคุ้มแล้วกับการเข้าวัด ไปฟังธรรม บางทีท่านไปจำเป็นจะต้องเทศยาวเหยียด นั่นมีแต่ยาวเหยียดลูกเขียดคานั่นแหละนะจ๊ะ ทีนี้ถ้าท่านพูดเยอะๆเราตั้งใจฟัง เราจะฟังรู้เรื่อง เอาเถอะ เหมือนละครเนี่ยทั้งเรื่องเนี่ยบางทีเราก็จับได้หน่อยหนึ่ง เพลงทั้งเพลงแล้วก็ได้นิดหนึ่งหนังสือทั้งเล่มบางทีเราก็ได้ข้อความหน่อยหนึ่งพระเทศทั้งหมดเราจับได้นิดหนึ่ง แล้วมันจะไปแปลกตรงไหนใช่ไหมจ๊ะ นี่ท่านกลับเข้าไปฟังธรรม เพราะฉะนั้นนี่ชาตินี้ฉลาดอยู่แล้วชาติต่อไปเปลืองปราดเป็นบัณฑิตและปราดหนักเข้าไปอีก ชื่นใจแล้วท่านจะมีบริวารสมบัติด้วย เพราะว่าชวนคนทำความดีมีทั้งในมนุษย์และในเทวโลก และท่านเคารพในธรรมด้วยท่านก็จะได้ เคารพใน ได้รับความเคารพยกย่องในทุกสถานที่ มีบุตรมีภรรยาก็จะอยู่ในโอวาทท่านมีบริวารก็อยู่ในโอวาท ไปอยู่ตรงไหนก็อยู่คนจะอยู่ในโอวาท จะรับเกียรติยกย่องในทุกสถานที่เพราะท่านเคารพใน ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระสงฆ์กำลังแสดงธรรมอยู่ นี่นะจ๊ะนี่สำคัญมากเลย แล้วก็อีกประการหนึ่ง เวลาท่านพูดอะไรแล้ว คนจะฟัง เพราะว่าท่านตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพ บางคนพูดเก่งนะแต่ไม่ค่อยมีคนฟัง เออ บางคนเกะกะเกะกะ อย่างครูเนี่ยบางทีก็บ่นโมนักเรียนไม่ค่อยฟังเลย เนี่ย นักเรียนเกะกะอะไรในห้องอะไรกันน่าเครียดไม่กี่คน บางคนนี่สองคนเนี่ย พูดกับคนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างหน้านี่นะ หรือนั่งข้างๆยังไม่ฟังเลย เออเพราะไม่ได้เคารพในธรรม ไม่ได้ฟังธรรมด้วยความเคารพ แม้คนข้างเคียงก็ไม่ฟัง ไอ้คนอื่นที่อยู่ไกลๆนะไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ฟังเนี่ยมันยังบ่มีปัญหา แต่คนข้างๆไม่ฟังนี่ มันกลุ้มนะเออแต่นี่ท่านเคารพในธรรมเนี่ยฟังธรรมด้วยความเคารพ เวลาท่านพูดทุกคนต้องเงียบ หูฟัง ตั้งใจฟัง ว่าท่านจะพูดว่าอะไร คนเยอะๆทุกคนก็ตั้งใจฟังเขาจะสะกิดเลยบอกนี่ปิดมือถือ นี่เครื่องมือสื่อสารปิด อยากฟัง อืม เธออย่าเพิ่งพูดให้ให้ให้ฉันฟังพอเดี๋ยวเราออกไปแล้วเราไปฟังคุยกันที่ไหนก็ได้ ฉันอยากฟัง บุคคลนี้ พูด นี่นะจ๊ะ เพราะเคารพในการฟังธรรม ทีนี้ถ้าเราไปฟังธรรมในวัดเนี่ยเราไปคุยแข่งกับพระในขณะพระกำลัง แสดงธรรมะ กำลังถ่ายทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะมีอานิสงส์เลยจ้ะ หูนี่ก็จะไม่สวย อืม ปากที่คุยในช่วงที่พระกำลังฟังธรรม อืม กลิ่นนี่จะไม่มันจะฟุ้ง ให้หมู่แมลงทั้งหลายมาไต่ตอม นี่ มันจะมาทีเดียวนะจ๊ะผิวพรรณก็จะหยาบ พูดอะไรใครก็ไม่ฟัง เราจะไปเห็นในสิ่งที่ไม่น่าลื่นลม จะกลุ้มใจตลอดเลย จะมีบุตรบริวารครับพูดไม่ค่อยฟังกลุ้มนะ ถ้ามีลูกห้าคนเนี่ย เหมือนกับ จับแมงวันมาห้าตัวเนี่ย พออยู่เฉยๆมันก็บินไปทั่ว บอกว่าเอออย่าเพิ่งมากิน อาหารพร้อมพระเลยแมงวันเอาไว้พระฉันเสร็จแล้วก็เอา สะดวกไม่มันตอมทุกช่วยเลย แหมจะร่วมโต๊ะฉัน นี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไปฟังธรรมด้วยความเคารพ เหมือนท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดชัยภูมินี่แหละ นี่ท่านสุภกิจบุญยฤทธิพงศ์ เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ท่านนี่ลิบเอาดวงตาสวรรค์เนี่ย มามองดูท่านด้วยความชื่นชม ว่าโอ้ เดี๋ยวนี้พุทธมามกะนี่ยังมีอย่างนี้ด้วยหรือ สมัยที่เรายังเป็นมนุษย์ เป็นชาวพุทธเป็นพุทธมามกะเราฟังธรรม โดยอานิสงส์การฟังธรรมเราจึงได้ไปอยู่ในเทวโลก การเวลาผ่านมาเนี่ย หนึ่งพุทธันดร อยู่มานาน ก็เออเห็นทั้งช่วงมีพุทธศาสนาช่วงว่างพุทธศาสนา บางช่วงก็คนเคารพในธรรมบางช่วงก็ไม่เคารพในธรรม เอ๊ช่วงนี้นี่ ยังมีคนเคารพในธรรมเหมือนกันเพราะนั้นเทวดาก็ชื่นใจ มีทิพยจักขุก็เล็งแลมาชื่นใจเครื่องประดับติดตัวก็มอบแมบมอบแมบมอบแมบสว่างไสวทีเดียว นี่เลยจ้า เพราะนั้นวันพรุ่งนี้ไอ้วันนี้วันพระนี่ทุกๆวันพระนะจ๊ะ ต้องฟังธรรมด้วยความเคารพ แล้วก็ไปกราบเรียน อ่าต้องถวายกำลังใจท่านกันพอท่านเทศเสร็จ ถวายปัจจัยท่านเนี่ยเรายังถวายได้ ถวายกำลังใจไม่เสียเงิน บอกโอ้ เด็กคุณหลวงปู่ ชั้นหนึ่งเลย อะไรชั้นหนึ่ง เทศนี่ ขออภัยจำมาจากใน ดี เอ็ม ซี ก็ยกงี้อืม อ่ะแล้วแปลว่าไงล่ะโยมอ๋อแปลว่าเก่งและดีเออ นี่ชมสิจ๊ะ บอกอือเสียง เดชพระคุณ หลวงพี่หลวงน้าหลวงอาเนี่ย แล้วเนื้อหาธรรมะนี่สุดยอดจริงๆโยมมีความซาบซึ้งมากวันพระหน้าขอฟังเรื่องนี้ เออใหม่ เพราะฟังวันนี้เพิ่งรู้ได้หน่อยเดียว อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วที่แน่อยากจะฟังเรื่องมงคลชีวิต มงคลไหน หรือครอบครัวอบอุ่น อยากให้ หลวงพี่หลวงน้าหลวงอาเทศ เพราะว่าฟังคุณครูไอโกะเทศใน ดี เอ็ม ซี เลือกดีเหลือเกินแล้วไปเปิดช่องอื่น จะหาครูคุณครูไอโกะไม่เจอ เจออยู่ช่องเดียวนั่นแหละ นี่ อะไรต่างๆเราก็ไปถวายกำลังใจท่านเห็นไหมจ๊ะเพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ควรทำ วันนี้วันพระ พระลูกชายครูผู้ใหญ่ในวัดพระธรรมกายและศูนย์สาขาทั่วโลกเอามาทบทวนชีวิตสมณะว่าเราบวชมาไม่ใช่บวชแก้บน แต่บวชแบบมีวัตถุประสงค์การบวชคือทำพระนิพพานให้แจ้ง และก็สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์แจ้